ที่นี่สถานีบ้านโป่งที่นี่สถานีบ้านโป่ง มีความประสงค์จะลงที่สถานีบ้านโป่งโปรดใช้ประตูทางลงทางด้านขวามือของขบวนรถนะครับ ที่นี่สถานีบ้านโป่งที่นี่สถานีบ้านโป่ง มีความประสงค์จะลงที่สถานีบ้านโป่งโปรดใช้ประตูทางลงทางด้านขวามือของขบวนรถนะครับ ผู้โดยสารโปรดใช้ความระมัดระวังในการก้าวลงจากขบวนรถด้วยครับ ขบวนรถจอดเทียบในชานชาลาด้านหน้าสถานีเป็นขบวนรถ โดยสารธรรมดาขบวนที่สองห้าสี่หยุดรับส่งผู้โดยสารจากสถานีต้นทาง หลังสวนปลายทางสถานี ธนบุรีครับ ขบวนรถโดยสารธรรมดาขบวนที่สองห้าสี่เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานี ชุมทางหนองประดุกคลองบางตาลโป่งมะเดื่อ นครปฐมเป็นสถานีต่อไปตามลำดับครับ